เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Gildur อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า บี บี เค นะครับผม ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่อยู่กับเกมมานานมากนะครับ แล้วก็หาคนเล่นยากมากๆนะครับผม ใน rank นี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินเกมของ Gildur เนี่ยช่องผมก็ยังไม่เคยลงมาก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับการเดินเกมของ Gildur อันดับหนึ่งของซีซั่นยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นยังไงใน patch ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับผม เล่น Gildur ไปทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบสอง เกมอัตราชนะ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรามาดู rune item พลังแฝงของ Gildur อันดับหนึ่งกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Gildur ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผม มาดูที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงเป็นเศษ สิบ เม็ดนะครับ สีม่วงสปิริต สี่ เม็ดนะครับผม อีก หก เม็ดเนี่ยก็จะเป็น Protect นะครับ ส่วนสีเขียวก็จะเป็น Strength นะครับ เป็น rune เจาะเวทนะครับผม พลังแฝงเขาจะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกเป็นไอเทม roam นะครับ รองเท้ากัน ซี ซี Frost Guard of the Magic Night Page แล้วก็ปิดท้ายด้วยทอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Gildur อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ โอ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
มาครับ มาดู Gildur อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน rank Supreme ประมาณ หกสิบ กว่าดาวนะครับผม ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ น่าจะมากับทอนเม็ดส้มนะ เกมนี้มีการ call เกมกันด้วยนะครับ ผมได้ยินเสียงอยู่นะ อ่า ก็เป็น Gildur ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ หายากมากๆนะครับตัวนี้ ใครที่กำลังอยากดูตัวแปลกๆนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับผมเวลหนึ่งก็จะอัพ skill สองเข้าเลนนะครับ คือ Gildur เนี่ย ถ้าตีติดต่อกัน สี่ ครั้งนะครับ การโจมตีครั้งที่ สี่ มันจะเป็นการผลักศัตรูนะทุกคน เป็นฮีโร่ที่ ซี ซี หนาอยู่นะครับ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามันไล่ skill นานนะครับผม มันจะมี delay นะทุกคน ไม่ใช่แบบ stun เลยนะ จะมีแบบช่วงชาร์จ skill อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้เทนเสีย flicker ไปแล้วนะครับ คือผมมองว่าถ้าเขาเอาพลังแฝง Holy Thunder มาเนี่ยใช้ combo กับ skill สองได้ดีเลยนะครับ skill สองมันก็เป็นการ stun จากระยะไกลนั่นเองนะทุกคน จะพึ่งความแรงจาก rune นะครับ จากที่ผมสังเกตเซตไอเทมแล้วก็
เกม
rune นะทุกคน อ่า ก็เคลียร์เสร็จนะครับ มาช่วยป่าฟาร์มนะ
พี่โอเจ็บหนัก
จะได้เวลสี่ไวๆนะครับ ทัน object มังกรนั่นเองเนาะข้างบนทอนก็ยืนคนเดียวนะครับ มีการ call เกมกันนะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียง Gildur นะครับ น่าจะได้ยินแค่เสียงทอนเนาะ แต่เขาก็เปิดไมค์ call กันอยู่แหละ อ่า Gildur ก็จะเน้น up ไปที่ skill สองนะทุกคน
เทนมาบนนะ
ตันไปปุ๊บ อุ้ยสวยนะช็อตนี้ โอ้แต่ไม่ตายนะครับคีร่ายัง damage ไม่ถึงนะ อ่ามาตรงนี้ครับ เล่น object มังกรนะครับผม อันนี้ก็ รอ wave carry นะ carry เขากลับไปรีนะครับ เดินมาก็จะได้เวลสี่ไวๆนั่นเอง โอเคสี่ละ
มันน่าตีมังกร
โอ้โห มาตรงนี้ซานิเขาเอามังกรไปก่อนนะครับ แล้ว stun มาสวยมากครับผม เรียบร้อยครับ โดนสอง ulti นะ
ตายสวย ไม่ได้ไม่ได้
ลอเรียวก็ลำเทนไปเกือบตายนะครับ แล้วตรงนี้ stun สวยอีกแล้วครับ
ตาย
คือ stun ปุ๊บทอนสไลด์เข้ามายิงต่อเลยนะครับ อ่านี่ครับ มันก็เป็นตัวที่ป่วนตัวหนึ่งเลยนะ
อืมก็ไป
skill มันไกลไงทุกคน แต่ก็หาดูยากนะครับ Gildur เนี่ย คือกด rank สิบเกมเนี่ย ผมไม่เห็นเลยนะครับ ถือว่า ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ หลายคนน่าจะหาดูยากนะ ผมแบบก็เพิ่งเคยดูเหมือนกันนะครับ ตัวมันแบบเก่ากึกเลยนะครับ Gildur เนี่ย หลังจาก remodel มาเออตัวมันก็แบบ หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ ตันไปนะ เฮ้ยเหมือนว่า combo กับทอนได้เฟี้ยวอยู่นะทุกคน
ดู
skill สองทอนสไลด์ยิง แล้ว flick ulti ใส่ ไว โอ เลยครับผม ผลักเทนไปนะ
ให้
combo จัดเลยนะครับ
ปิดมา
คู่กับลอเรียวลอเรียวก็เข้าไปลำในป้อมต่อนะ เอาอันนี้สับ creep ครับผมผลักมาเรียบร้อยครับ
อุ้ยตันทุกที
ขึ้นมาเป็น item ล้างนะครับ
เจอการทุกทีเต็ม
item ล้างรองเท้ากันซีซีนะทุกคน นัวมากเออลอเรียวบอกนัวจริง เข้าไปลำในป้อมเลยนะครับ เล่นชิวๆครับเกมนี้ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ มันก็จะมีตัวนอก meta แล้วก็ตัวที่เป็น meta ใน rank สลับกันไปนะครับผม
เกมจริงนะ
ก็ดูแบบหลากหลายนะครับ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรก็รอดูคลิปที่ผมจะลงนะ เชื่อว่าทุกคนก็ มีตั้งแต่ roam mage carry ป่านะครับ fighter ครบแหละ คนดูช่องผมอะ อ่าตรงนี้ก็อยู่ในช่วง สี่ นาทีนะครับผม โอ้ซานิส คาลอเรียวนะครับ นี่โดนคีร่าผมเก็บไป
ตั้งไว้ไหม เอาเอาตั้งแต่นี้ก็
อ่าเราเทนคนเดียวครับ
เอาเทเอาเทน เอาคุมตีเอง
ล้างให้เพื่อนนะครับ ultimate นะ อุ้ยตันสวยนะเนี่ย
ได้ได้ได้
เรียบร้อยครับ อย่างนี้ฟิกยิงเลย ไวโอคนเดียวนะครับ เดินมาปิดด้วยไม่น่ารอดนะทุกคน ulti ปึ๊บ เฮ้ยเขาเดินหลุดระยะว่ะ โอ้โหตายด้วยแต่ไม่เป็นไรครับพอได้คิว
ช่วยไม่ทันช่วยไม่ทันตีไม่ทัน
ไวโอก็ได้ shutdown Gildur ไปนะครับ เกิดมาตรงนี้ครับผม ลิกเตอร์อยู่ใน ดงศัตรูนะ
รอดไหม รอดดิกเตอร์รอด
<laughs> ก็ยังรอดมาได้ครับลิกเตอร์มันตัวเอาตัวรอดเก่งนะเสียไปนะครับแต่ก็คุ้มนะได้ป้อมกลางมานะครับ ขึ้นมาเคลียร์ creep ครับ ได้น้อยแต่ก็ต้องรับพร้อมเพื่อนนะครับผมไม่นั้นก็ ไม่มีตังออกของนะครับ เดินมาเล่นกับลอเรียวนะครับ skill สองเขาแม่นอยู่นะทุกคน มาตรงนี้ครับ
เฮ้ยสนิท
จะมีไฟหรือเปล่า คีร่าก็กำลังเอามังกรอยู่นะครับ ขึ้นไปดักพุ่มก่อนนะทุกคน อ่าแล้วลายนั้นไวโอเดินไปน่าจะ โดนครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม
ไปรีบปิดหลัง
กลาง ulti ใส่เทนนะครับเทนเสียล้างแล้ว stun ไปหนึ่งที อ่าก็ได้ล้างเทนถือว่าคุ้มนะครับ
ไม่ติด
นี่ก็ล้างให้เพื่อนเนาะ ผลักเทนโอ้โหโดนไถก่อนนะ นี่ครับมันก็จะมีข้อเสียอย่างนี้นะทุกคน
อุ้ยตัวตานี้
คือตอนที่ stun เนี่ยมันจะ delay นะครับเทนก็เลยฉวยโอกาสไถก่อนเลยนะครับเพราะว่าเทนเขา skill แบบ skill ปุ๊บก็ไถได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีช่วงชาร์จนะครับ ก็ยังไม่เป็นไรครับตอนนี้ สกอร์นำมาหกตัวนะครับ เจ็ดนาทีละอยู่ในช่วงกลางเกมแล้วทุกคน
โอเคกลาง กลาง
ตามไปอุ้ยเสียแข็งเลยนะจ่ายแพงด้วยนะครับ
กำลังไป
ไอรีเสียแข็งไปแล้ว
มีเยอะ
ตรงนี้ก็มาโซนพื้นที่ครับ L ขวานะ
อ้าว
เฮ้ยแล้วข้างล่างคีร่ากับซานิสนะครับ
พัด ลิเลียปิด
ชิ้นต่อไปขึ้นมาเป็นฟอสการ์ดนะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้เขาขัดให้สวยอยู่นะ
สวย
คือเมื่อกี้แบบ
เฮ้ยซานิ ส
stun skill สองเนี่ยมันสุด skill แล้วแต่ว่าขัดลิเลียได้นะครับคีร่าก็รอดชีวิตเนาะ สวยจัดนะครับตันเทนต่อครับเสียล้างไปเลย แต่ตรงนี้ล้างให้เพื่อนครับ stun สวยมากครับ stun สองรอเลี้ยวลำฟรีนะครับ combo มากนะทุกคน
ซานิส
โหสนิทอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับเรียบร้อยครับ เสร็จคีร่าอยู่แล้วนะครับผม เดินเกมอย่างต่อเนื่องนะครับ ตึงอยู่นะครับ Gildur top หนึ่ง skill สองคือป่วนมากนะ นี่ stun ไป โดนคู่เลยนะครับ ไม่อยากจะคิดตอนที่เขาออก damage ล้วนนะ คู่กับพลัง Holy Thunder เนี่ย แรงนะทุกคน อันนี้เป็นตำแหน่ง roam นะครับ ถ้าขึ้นของเวทล้วนเนี่ย มันก็จะยืนให้เพื่อนไม่ได้นะครับ ตัวเราก็จะบางเนาะ เราก็พึ่ง damage จาก rune เอาละกันนะครับ ก็ยังแรงนะทุกคน ผมว่า damage มันก็ไม่แย่นะครับ ตันไป เรียบร้อยครับ
จัด
ลิเลียไม่ได้ขยับนะ แล้วเสีย flick ด้วยครับผม
เอา
เทนตายแบบนี้ พร้อมกับ wave บนนะครับ
ที่ถ่าย
ยี่สิบ วิที่ไม่มี mage กับ roam นะครับ ข้างบนป้อมก็ดันมา เอาละทีนี้ยังไงครับ
กลางได้กลาง
จะจบเลยหรือเปล่า มี flick นะ Gildur มี flick นะครับ รอเรียวเข้าไปเล่นให้ก่อนเลยนะครับ เกมไวอะเนี่ย เฮ้ย ตันไปปุ๊บ สไลด์ flick ulti ครับ ตาม step สวยมากครับ
ป้อมอยู่
เรียบร้อยครับแล้วเพื่อนก็สุยป้อมไปเลยครับ
ป้อมอยู่ ตีป้อมอยู่
เนทอนก็แบบ เฉียงลงล่างมายิงป้อมเลยนะทุกคน เกมนี้ก็ ถือว่าเดินเกมไวนะครับ ยิ่งจบไวยิ่งดีเนาะ เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่า late game เนี่ยฝั่งเราจะไหวหรือเปล่านะ นี่ครับ คะแนนอันดับหนึ่งนะครับทำให้เพื่อนแบบ stun แบบปวดมากนะ จากที่สังเกตสำหรับช่องทางการติดตามของ Gildur คนนี้นะครับเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับผม ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปถามได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ